ตรงนี้ครับผมยืนอยู่เนี่ยหน้าเหว มันก็สูงน่ากลัวเหมือนกันใช้ได้เลย สวยมากครับข้างหลังผมเนี่ยเป็นภูเขาหิมะนะครับ ตรงนี้เนี่ยโหขับรถมาสวยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขับอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็เดี๋ยวจะเจอจุดที่แฟนผมเขาพอยต์ไว้อีกที่หนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้แค่ขับรถผ่านก็ฟินแล้วอ่ะ ครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ State Park นะครับ ฝั่งแคลิฟอร์เนีย เมื่อกี้ขับรถเข้ามาก็คิดว่าเราจะขับรถเข้าไปข้างในได้ใช่ไหมแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้มันยังมีหิมะปกคลุมอยู่ ขาวๆเต็มไปหมดเนี่ยคือมันไม่สามารถขับรถเข้ามาได้เขาก็ปิดประตูด้านหน้าไม่ให้เข้า ถ้าจะเดินจากตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นหิมะบ้างถนนบ้างอะไรเงี้ยนะครับสลับกันไปเนี่ยอยู่ประมาณสักสองไมล์สองไมล์ก็ประมาณสามโลกว่านะครับจนถึงถึงที่ beach ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเราไม่เดินเข้าไปดีกว่าเพราะว่ารองเท้าผมกับแฟนเนี่ยเราไม่ได้เตรียมรองเท้าลุยหิมะมาและเราจริงๆแล้วทริปนี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเที่ยวลุยหิมะขนาดนั้นนะครับ การเที่ยวที่ดีที่สุดก็คือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the plan is no plan นะครับก็คือ แผนที่ดีที่สุดคือไม่มีแผน โหถ้ามีเฮลบูบอยนะเหมือนแบบ
เฮลบูบอย
เหมือนหลังโรงเรียนเลยอะจำได้ป่ะหลังโรงเรียนแบบเลิกเรียนแล้วเราต้องแบบ เอาเฮลบูบอยมาราดนะ เอาไม่มีที่จอด
ห้ามรถ อาร์ วี เข้านะ แต่เรายังเป็นรถแวนอยู่
เป็นรถแวน โชคดีมากเราได้ที่จอด
โห คุณพ่อแข็งแรงมาก
ครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยเหมือนเดิมครับไม่มีคนเฝ้าที่จอดรถนะครับแต่ว่าเราก็อาศัยความเชื่อใจกันอย่างเช่นเขาก็จะบอกว่าห้าบาทเนี่ยห้าดอลลาร์เนี่ยจอดได้ทั้งวันแล้วก็สองดอลลาร์จอดได้หนึ่งชั่วโมงเราก็คิดว่าเราจอดแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อจะมาชมวิวแล้วก็ เดี๋ยวรอตั๋วเขาปริ้นเสร็จแล้วก็ไปวางไว้หน้ารถครับ นี่ได้ตั๋วแล้วก็ไปวางไว้หน้ารถครับแต่เดินกลับมาใหม่ เลยมาจากตรง State Park ที่เข้าไปไม่ได้อยู่ใช่ไหมครับ ก็เลยมาสักประมาณสักห้าทีแล้วก็เข้ามาจอดรถครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกทีนึงนะครับ สวยมากครับ ข้างหลังผมเนี่ยเป็นภูเขาหิมะนะครับ แล้วก็มีถนนตัดผ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเห็นครับ มีนักท่องเที่ยวเดินมาดูเยอะแยะไปหมดเลย ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ อากาศดีมาก สุดยอดเลย คุ้มมากครับ เสียค่าที่จอดรถ สองดอลลาร์หนึ่งชั่วโมงครับ เพียงพอ ครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากจุดชมวิวแล้วนะครับ มาจอดอีกที่หนึ่งใกล้ๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำตกกันครับ แต่จุดจอดรถตรงนี้โคตรสวยเลย ลองดูดิ เนี่ย สวยมาก ครับตอนนี้เนี่ยก็เดินมาถึงแล้วนะครับ เขาเรียกว่า Eagle Fall นะครับ ก็เป็นน้ำจากภูเขาเนี่ยไหลลงมารวมกัน แล้วก็ลงไปสู่ทะเลสาบครับ เนี่ยครับ ไหลลงไปทะเลสาบ เดี๋ยวพามาดูนี่มันไหลมาตรงนี้ ระวังของตกนะ นี่ครับ ไหลมาตรงนี้ ตรงนี้สูงละเป็นเหวแล้วครับ นี่ ซึ่งนี่ครับ ผมยืนอยู่เนี่ยหน้าเหว มันก็สูงน่ากลัวเหมือนกันใช้ได้เลย แต่ว่าสวยมากแล้วก็อากาศดีด้วยครับ เอาตัวขึ้น
รอด้วย มารอหนูด้วย
แล้วก็เดินมา
มารอก่อน โอเคก็
ตรงนี้แหลมนะ ต้องลงไปเดินข้างล่างนะครับ หลังจากที่เสร็จจากน้ำตกเนาะ เมื่อกี้สุดยอดสวยมากนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับน้ำตกตรงเหวมากนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะขับไปที่ South Lake Tahoe นะครับ ก็จะเป็นเมืองทางทิศใต้ของเอ่อทะเลสาบ Lake Tahoe นะครับ ไปดูว่าไอไอ South Lake Tahoe ที่เขาบอกว่ามันเป็นเมืองเล็กๆเนี่ยมันสวยขนาดไหนเสร็จแล้วก็จะกลับไปที่พักแล้วครับ เมื่อกี้ขับผ่านมาก็หิมะเริ่มละลายนะครับ เห็นไหมครับ มันเริ่มแบบไหลมานะครับ เป็นแอ่งละ อีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็คงจะละลายหมดครับ เพื่อจะเข้าสู่ซัมเมอร์ในแคลิฟอร์เนียนะครับ ทางที่ผมกำลังจะขับไปนี่เป็นแบบเขาตัดภูเขาอ่ะแล้วซ้ายขวา เป็นทะเลสาบสองข้างทางเลยครับ ตรงนี้เนี่ยเท่าที่จำได้มันชื่อว่า Lake Cascade นะครับ C A S C A D E โอ้โหสวยมากโอ้ย route นี้เป็น route ที่สวยที่สุดเลยมั้งตั้งแต่ขับมาวันนี้เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยก็จอดรถลงมาละ หลังจากที่อยู่ข้างบนใช่ไหมบนเขาเนี่ยนี่ขับลงมาตรงตีนเขาแล้วนะครับ เข้ามาในเมือง South เอ่อ Lake Tahoe นะครับ นี่กำลังจะเดินไปที่เอ่อตรงสวนสาธารณะหนึ่งที่คนชอบมาหยุดพักกันนะครับ บรรยากาศดีมาก ครับตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ ในเมือง South Lake Tahoe นะครับ ก็เป็นที่ของเมื่อกี้ที่อ่านรีวิวมาเนี่ยก็คือเป็นที่ที่คนเนี่ยชอบมา hang out กัน แล้วก็มาปิกนิกกันตอนวันหยุดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ที จี ไอ เอฟ Thank God it's Friday นะครับ คนก็จะมาพักผ่อนกันตรงนี้แล้วลงไปเดินดูข้างล่างดีกว่า สวยดี บรรยากาศดีด้วย ช่วงปกติเนี่ย ตรงนี้มันก็เป็นพื้นที่ของเอ่อใครก็ได้ที่จะมาปิกนิกกันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีเตาบาร์บีคิวตรงนี้ ไว้สำหรับที่เขามาย่างบาร์บีคิวกันนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกอันหนึ่ง ก็คือการย่างบาร์บีคิวเนี่ยเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ครับ เขาก็ทำเป็นเหมือนเป็น American culture อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างครับ ข้างล่างนี่ก็เป็น beach ครับก็แฟนผมเนี่ยเขาเอาป๊อปคอร์นมานั่งกินนะครับ กินมาเกือบหมดถุงแล้ว ก็ชิลมากนะครับ ก็หลังจากกินป๊อปคอร์นเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปที่รถกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับไปที่พักแล้วครับ คืนนี้เนี่ยเราจองที่พักตรงโซโนราไว้นะครับ ซึ่งมันอยู่ใกล้กับโยเซมิเต้พาร์คนะครับ พรุ่งนี้เนี่ย มีเวลาเหลืออีกหนึ่งวันนะครับ ก่อนจะกลับไปทำงานก็จะแวะเข้าโยเซมิเตพาร์ค ก่อนกลับบ้านครับ เดี๋ยวก็จะ ขับไปที่พักคืนนี้ก็เป็นอันจบของการท่องเที่ยววันนี้ครับ นี่ครับ ยามาฮ่า อาร์ วัน อยู่กับผมมาประมาณ น่าจะพันโลแล้วมั้ง แค่คือหลังรถครับ แข็งแรงมากอันนี้ คนก็เวลาขับแซงผมไปเขาก็ทักทายนะครับ เขาคงชอบแหละมั้ง แข็งแรง ขณะขับกลับไปที่โรงแรมอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ตรงโซโนรานะครับ ในระหว่างทางที่ขับมาเนี่ย เจอทางที่สวยมากเลยอ่ะ เหมือนแบบตอนไปเที่ยวที่อิตาลีอ่ะ เรียกว่าโดโลมิเต้ครับ โดโลไมต์เนี่ย เป็นทางที่แบบสองข้างทางเป็นทุ่งหิมะอะครับ แล้วก็เป็นเขาสูงแล้วก็มีหิมะปกคลุมแบบ สวยงามมากอ่ะ เมื่อกี้ขับแล้วแบบแอบเดินลงไปดูอีกรอบนึงอ่ะ แบบโอ้โหมันสวยอ่ะ แล้วก็คิดถึงแบบตอนที่แบบไปทำงานยุโรปด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบทางมันสวยตรงนี้เนี่ยใกล้เคียงเลยครับ แล้วก็เหนือความคาดหมาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้ากับ TJND Van and Van นะครับ ช่วงนี้หายไปนานนะครับ ผมก็หนีไปแวนนะครับ แล้วก็นี่พอแวนเสร็จแฟนผมก็บอกว่าออกมาแวนกัน ก็เจอกันครับ คลิปหน้าขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามใครมีอะไรอยากถามสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับ ก็ยินดีครับ ขอบคุณมากครับ